คู่รักคนดัง เนเงินและครูเบียร์ค่ะ เหมือนจะมีข่าวดีแฟนคลับรอลุ้น งานนี้นะคะทางด้านของเนเงินและครูเบียร์ต้องบอกว่าแฟนคลับเองก็ติดตามจำนวนมากค่ะ มักจะมีโมเมนต์หวานๆแถมมีเซอร์ไพรส์กันมาอีกด้วย เนเงินก็เพิ่งจะเซอร์ไพรส์รถหรูป้ายแดงให้ครูเบียร์เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีกันนั่นเองนะคะ และเป็นที่แน่นอนล่าสุดเน็ตไอดอลอย่างบาร์ตี้ก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงเนเงินและครูเบียร์บอกว่ายินดีกับทั้งสองคนด้วย นางมาปรึกษาเรื่องจุดๆๆแล้ว แฮชแท็ก แอบเชียร์ให้คบกันมานานมากๆ พร้อมใส่อีโมชั่นเป็นรูปเด็กกับหัวใจ และยังบอกต่อว่าเย็นนี้มีข่าวดีกับนางสองคนกรี๊ดจะเป็นยังไงต่อก็คงต้องรอลุ้นละค่ะ ยังไงก็ขอให้ทั้งคู่มีข่าวดีกันเร็วๆค่ะ